โอ้เย่เมียวเมียว <laughs> เอาเลยครับวันนี้ทุกคนนะครับผมหลังจากที่เราไปที่ฮิโนกิแลนด์นะครับหรือว่าไปเที่ยวเชียงใหม่เราได้ซื้อของฝากกลับมาก็คือขนมญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะว่าขนมญี่ปุ่นมันเหมือนขนมไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเอาออกมาเรียงก่อนนะฮะมีมัชเมลโล่รสสตรอเบอรี่รสพีชนี่นะฮะบลูเบอรี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนวะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่อืมญี่ปุ่นโอเคแล้วต่อไปก็จะมีเอ่อนี่นะครับถั่วรันเตาทอดเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่สาหร่ายนะครับมันเป็นใบชานะเขาเอาใบชามาบดแล้วก็ทำเป็นแผ่นแล้วก็ทอดนะทุกคนอืมมียำยำช้างใหญ่ยำยำช้างใหญ่ของเอ่อญี่ปุ่นนะครับผมจะพูดว่าเกาหลีเลยแล้วก็มีเอ่ออันนี้นะครับเป็นถั่วนะ
ใช่
ถั่วที่มันแบบว่ารสชาติเผ็ดๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องพีหรือว่ามิกกี้กินนะฮะมีนี่ด้วยครับเอ่อเมล็ดปอแปะเจลลี่บีนี่ครับอันนี้ผมสงสัยละเขาสามารถเอาปลาแห้งมาใส่แบบนี้ได้ด้วยเหรอเออมันเป็นขนมขนมถั่วปลาแห้งนะทุกคนนะเออเนี่ย อืมแล้วก็มีเอ่อลูกอมเปรี้ยวจี๊ดอืมอมเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวแค่ไหนกันเชียววะแล้วมีเจลลี่แบร์อีกแล้วใครถือมาวะเอาล่ะขนมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะโอ้โหแบบ ก็มีเยอะนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าอย่างโอ้ my god อืมแล้วก็คลิปนี้ไฮไลท์ก็คือเจ้าหมอนี่ ดาบคาตานะว้าวใครที่ดูคลิปที่แล้วอาจจะเห็นคร่าวๆนะครับว่าเป็นดาบคาตานะของแท้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะท้ายคลิปนะทุกคนนะ เอา <laughs> ล่ะเรามาเริ่มรีวิวอันแรกเลยดีกว่าผมอยากกินมัชเมลโล่อ่ะอืมมาเลยอืมมัชเมลโล่จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ข้างในมันจะมีไส้ใช่ไหมตามที่พูดไว้อ๋อเนี่ยจะมีไส้แบบนี้ อืมโอ้โหมันไม่เหมือนขนมบ้านเราว่ะตรงไหนรู้ไหมตรงนี้เขาให้ไส้เยอะเนี่ยจะอ่ะฮะ มันก็เยอะกว่าอยู่ดีแหละแต่ประเทศเราแบบเอาเคลือบเป็นกลิ่นมาเฉยๆแต่นี่แบบให้เป็นไส้เลยโอ้ดีอร่อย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 มาดูดิอันนี้อะไรอันนี้เป็นโรส โอ้ กินไหมเอาไป <laughs> โอ้กลิ่นมันผมไม่ชอบพีชเท่าไหร่นะทุกคนนะอืมอืมแต่ก็อร่อยนะ กินอาจจะไม่อันนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะอย่างเป็นรสพีชอืมอร่อยต่อไปรสสตรอเบอรี่นะครับรสที่ใครๆหลายๆคนชอบดูดิว่าอันไหนมันอร่อยกว่ากัน โอ้ <laughs> พี่เคยกินแยมสตรอเบอรี่ไหมพี่
เคย
มันไม่ใช่กลิ่นสตรอเบอรี่ที่เราแบบคุ้นเคยแบบหวานๆอ่ะมันเป็นแยมสตรอเบอรี่อ่ะที่อยู่ในเนี้ยเอาล่ะมาให้คะแนนกันดีกว่าอร่อยสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้อร่อยสุดส่วนตัวนี้รองลงมานะครับส่วนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วแต่ความชอบนะครับว่าใครจะอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าผมให้ที่สามแล้วกันนะอ่าหนึ่งสองสามโอเคจบไปสำหรับมัชเมลโล่ ต่อไปยำยำช้างใหญ่มีหลายรสเลยมันจะมีรสเอ่อ original แล้วก็รส original แล้วก็รส original แล้วก็รส origi มีรสเดียวด้วยวะ <laughs> เอาล่ะกินรสไหนก็ได้อืมผมชอบสีฟ้าว่ะเฮ้ยเดี๋ยวขนมญี่ปุ่นแต่ข้างหลังเขียนภาษาไทย What the hell dude ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านายจะอร่อยหรือเปล่าอืมเส้นมาม่าจะเป็นแบบนี้นะครับเส้นบะหมี่เขาหมดละ อืม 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 อืมเฮ้ยแปลกพี่เอามือมาแปลกแปลกแปลกต้องให้ทีมงานกินด้วย texture มันแปลกๆไงพี่มันไม่แข็งเหมือนมาม่าเราใช่ไหม
อืมนิ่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 มแต่รสชาติพี่ว่าเหมือนเลยนะ
มันแบบนุ่มๆอ่ะ อืมรสชาติเหมือนอืมยำยำช้างใหญ่นะครับมันเหมือนกับ
แต่ มันเค็มๆหน่อยอะ
อืมใช่อย่ามันเค็มเค็มมากกว่าอันนี้เลยนะพลังงานทั้งหมดหนึ่งร้อยน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมโซเดียม
เค็ม
แปดพัน
What the
<laughs> ไตกูอ๋อกรีดร้องเลยไตฉันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าแตกต่างจากเส้นมาม่าทั่วไปหรือว่ามาม่าที่เอ่อเรากินกันนะมันมันจะเส้นใหญ่อะเดี๋ยวนะเอาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบเนี้ยใหญ่ๆแบบนี้นะโอเคถือว่าอร่อยครับผมเค็มดีมาต่อไปนะเป็นถั่วอ่าเป็นถั่วแล้วกันถั่วเผ็ดถั่วโคตรเผ็ด คิดว่าจะเผ็ดไหมไม่รู้อ่ะต้องลองนะ โอ้กินบาร์บีคิวขึ้นหน้าเลยเว้ยนะ อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง อ่า <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เผ็ดนะ พอกินไปกินมาเผ็ดอืม งี้ต้องให้พี่คิมชิม
อืมนะ
อืมเผ็ดอยู่นะนะตอนนี้มันเริ่มเผ็ดละ
เฮ้ยเผ็ดอยู่เผ็ดอยู่ใช้ได้
อ่ะมันเหมือนกับโป๊แก่นะครับรสบาร์บีคิวประมาณนั้นแหละแต่ว่าความเผ็ดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเขาบอกว่า spicy spicy นะครับผมเฮ้ยอันนี้ญี่ปุ่นแท้อยู่พี่นี่เขาเขียนภาษาญี่ปุ่น
โอ้ยญี่ปุ่นเหรอ
เดี๋ยวผมอ่านได้ฟังชีหนงหลองชงฉังน้องมาหลองชองฉิงยี่จงหมังข้องไขว่
แต่ว่า
กินกินไม่เฮ้อมึงอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นถั่วรันเตานะทุกคนนะอ่าไหนมาดูหน่อยซิเฮ้ยแพ็กเกจจิ้งเหมือนกันเลยทุกคนนะแต่มันนี่ภาษาไทยว่ะเออ รสวาซาบิเหรอ
ใช่
อ่ะไหนดูซิรสวาซาบินะครับ อืม ก็กินซ้ำมันไม่ได้เป็นวาซาบิที่โดดขนาดนั้นนะครับมันเป็นแบบวาซาบิอ่อนๆอะไรเนาะเออมีใครเคยกินโก๊แก่รสวาซาบิไหมอ่ะพี่ลองรสชาติเป็นไง
มันพอดีพอดีอ่ะ
พอดีอ่ะ
ใช่
มันไม่โดดเหมือนไอ้โก๊แก่นั่นเนาะไอ้โก๊แก่นั่นกินแล้วแบบเอออ่าอร่อยครับผมอืมเหมือนของไทยเลยแต่ว่าไม่โดดกว่านะต่อไปจะเป็นใบชาบดนะทุกคนนะเขาเอามาอัดเป็นแผ่นนะมันไม่ใช่สาหร่ายนะทุกคนมันเป็นใบชาอันนี้เป็นของคนไทยนะ
ใช่
เขามาผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็ให้ญี่ปุ่นส่งมาไทยแล้วไทยก็ส่งไป คิว ซี ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งมาให้ญี่ปุ่นขายเราอีกทีนึงเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้นะทุกคนนะกินก็พอใช้ได้ครับ
มัน มันไม่ใช่สาหร่ายใช่ไหม
มันไม่ใช่สาหร่ายมันเป็นใบชาเขาบอกว่าใบชา texture ของสาหร่ายหายหมดเลยแต่เออเออใช่ไม่ใช่ texture อ่าความสัมผัสของมันอ่ะมันจะไม่เหมือนกับสาหร่ายแต่รสชาติอ่ะมันเหมือนสาหร่ายอืมเหมือนเรากำลังกินอันนี้เลยอันนี้รส spicy นะ ว้าวอ่ะพี่ลองกินดู แต่ผมรู้สึกว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปปุ๊บมันจะได้กลิ่นของชาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะจงใจว่าเรากินปุ๊บแล้วก็ได้ความรู้สึกของชาเขียวหรือเปล่าแต่ว่าก็ดีนะครับผมอืมก็ดีนะผลิตจากผักต่างๆมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคผมให้ผ่านแล้วกันนะต่อไปจะเป็นอันนี้ไอ้เจลลี่บีเนี่ยผมไม่ขอรีวิวแล้วกันมันน่าจะเป็นของทั่วไปกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กทั่วไปอืมไม่รีวิวโอเคเอ่ออันนี้เป็นขนมถั่วแล้วก็มีปลาข้างในน่ากลัวจังวะเปิดออกมาปลาเน่าอะไรเงี้ยเคยเคยเจอไหมเคยกินปลาซิวทอดไหมนั่นแหละประมาณนั่นแหละนี่ทุกคนโอ้โหปลามาเป็นตัวจริงๆด้วยกูซองยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย
อืม อืม
ปลา หืม เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง กินนี่เป็นไปได้ยังไงลูก
What
แล้วเปิดออกมากลิ่นมันตีหน้าเราเว้ยว่ามันเป็นปลาแต่พอเรากินจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ย อร่อยเหมือนปลาหวานนะทุกคนอ่ะพี่ยิมนี่ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้ม
หวานหวาน
หวานเลยไหนลองถั่วเขาสิหนักแล้วถั่วถั่วไม่มีรสชาติเลยขายแค่ปลาเถอะ <laughs> เอาถั่วออกน่าจะเอามาราดกับข้าวเนาะข้าวแล้วก็น้ำแกงเนาะขายอืมอร่อยว่ะมาอันสุดท้ายก็คือลูกอมเปรี้ยว เขาบอกว่าน้ำตาลห้าสิบสี่น้ำเชื่อมสี่สิบสาม <laughs> แล้วมะนาวอยู่ไหนอะน้ำเลมอน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด น้ำตาลอัดก้อนดีๆนี่เองลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับเป็นวงๆแบบนี้นะไหนลองที่ไหนกันเชียว ลูกอมน้ำผึ้งมะนาวทั่วไปอ่ะมันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะมันมีแต่ความหวานนะทุกคนแบบโอ้เฟลเลยอ่ะเอาหลังมันจะมีอีกอันหนึ่งใช่ไหมพี่แถวเนี้ยที่เราเอามากินก่อน เจอแล้วยังเหลือรอดอยู่สามอันนะทุกคนนี่ตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะมันจะเป็นรูปวงส่วนอันนี้มันแตกแล้วอันนี้คือส่วนที่แตกนะส่วนอันนี้คือส่วนที่เหลือรอดพอกินแล้วเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบเนี้ยมันจะเสียงแบบรถคันนี้ <laughs> ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะเราก็กินเข้าไป อืม อืมรสชาติเหมือนลูกอมทั่วไปเลยนะครับแต่ว่ามันเป่าได้ ว้าว นี่คือช่วงของการรีวิวคาตานะของแท้อ่าได้เวลาเปิดกล่องแล้ว โอ้ยังไม่แกะกล่องเลย ดูดิดูดิสิทุกคนสีขาวโอ้โห ขอดึงเลยใช่ไหม โอ้ดูความเงามันดิ ทดสอบความคม เจโด คมจัดเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความคมของคาตานะเล่มนี้กันนะฮะเนี่ยเวลาที่จะใช้ ไม่เท่อะพี่เหมือนหลุดมาจากอนิเมะเลยอะโอ้ซาริยาเนชิดาชิดากานานิอิซาลมาราชไปสาวๆครับคมสาม สองหนึ่งไป วาสนา เซีย คมมากอ่ะดูดิ โอ้โห คือแบบคมจัดอ่ะ เนี่ยดูไว้โจรคนไหนที่จะขึ้นบริษัท Easy Boy ผมเจอแบบนี้อิชาระ โคบัส อิราโซดา โอ้ย โห แทงยากจังวะเอาแล้วผมคาตานะก็เป็นคาตานะสีขาวแบบนี้นะครับผมโอ้โหเหมือนโซโลเลยพี่เฮ้ยรถทดลองนี่ไหมพี่คาบดาบอ่ะ ใครจะคาบมึงคาบเลยแม่งโอ้อะไรวะเนี่ยเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับลายข้างในก็จะเป็นลายเหมือนหยักๆเหมือนเกล็ดปลานะครับแล้วก็มีแบบความคมด้วยนะก็ทั้งด้ามจะเป็นสีขาวนะครับด้ามจับก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมใครที่จะซื้อดาบคาตานะไปเล่นนะก็ระมัดระวังด้วยควรมีผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ดูด้วยนะครับผมเอาล่ะการรีวิวคาตานะก็จบประมาณแค่นี้นะครับก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะเนี่ยแบบสายแฟชั่นอะไรเงี้ยงานคอสเพลย์เดี๋ยวผมถือดาบจริงเข้าไปด้วยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย